คลิปนี้เติมตอนซื้อตัวใหม่นะครับ แต่ผมอัดคลิปตรงรีวิวทีหลัง ขอโทษนะครับ ผมมัวแต่ ติดโปรเจกต์อย่างอื่นจนลืมนะครับ ตรงนี้นะเติม Garena ทั่วไปอะไรนะครับ นี่กดเติมไป เข้าเว็บบัตร Garena กรอกหมายเลขนะ นี่ กรอกเลขตามนี้ไป อัดที่อันนี้มาภาคทีหลังอาจจะเสียงแบบงงๆหน่อยนะครับ ขอโทษด้วย ผมลืมจริงๆว่า จะรีวิวตัวใหม่ ผมแต่ ติดโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี่จนแบบไม่ได้มาอัดให้นะเลยต้องมานั่งพากย์ทีหลังด้วยเพราะคลิปมันเป็นคลิปไร้เสียงนะครับ โอเค เข้าเกมนะ คลิปในเกมอาจจะแปลกๆหน่อยนะ ตอนนั้นไม่ได้ปรับ คุณภาพตอนอัดหน้าจอให้มันสวยๆนะ ไม่รู้ว่า มันจะพอดูได้ไหมนะครับ ก็ต้องรอดูไปก่อนนะ อันนี้อัดนอกบ้านนะคลิปนี้ผมเลยไม่ได้อาจจะมีเสียงเพราะว่ามันเป็นรถ ผ่านถนนนะครับ รถผ่านเยอะมากเลย โอ้เข้าเกมช้าจัง โหลดดีโหลดโหลดเร็วๆหน่อย รอไปนะจังหวะนี้ รอมันโหลดนะ
ตรงนี้เป็นตรงที่จะเริ่มเข้ามาซื้อ ฮีโร่ใหม่ที่ชื่อว่า Aoi นะครับ โอเค นี่ทำไมมันแกกลับอะไม่ออกนะ ช่างมันนะ
ก็ไม่ยังไงอะครับพี่ก็จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเพราะว่าเขา บอกให้พี่เลี้ยง
โอ้ยโดนใส่
แต่
กดใส่กิจกรรม
กันนะพี่เป็นห่วงจริงๆเลยเพราะรู้สึกว่าเขาว่าหนุ่มรักลูกมาก
โอ้ ก็จะออกได้
เกิดขึ้นยังไงก็ต้องดูแล ดีที่สุดใช่ป่ะใช่ครับเห็นไหม
คลิปคงไม่นานเกินไปนะ
ไม่ได้ห่วงเรื่องลูกเลยห่วงเรื่องอาชีพภรรยาแค่นั้นแหละเดี๋ยวงั้นขอถามส่วนตัว
น่าจะประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ
เมื่อกี้ว่าขอโทษขอโทษนะ
เสียงก็แปลกๆเพราะว่า
ไหมแล้วหนูไม่ตอบ
มันนอนดึกช่วงนี้ด้วยนะ
เอาอย่างนี้ ดีกว่า
ขอโทษนะครับ
ผมถามบ้างผมถามว่า พี่พีเคเห็นคลิปขอโทษพี่หนิงเห็นพี่บูมเห็น พี่รู้สึกไหมว่า
รถก็ชอบวิ่งผ่านบ้านจังเลยไม่รู้อะไร
หรือว่ามันเป็นการพูดไปเรื่อยๆถ้าถามหนิงนะ
โอ้ตายตายเสียงทีวีเข้ายกใหญ่เลยนะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมแบบผมอยากรู้ความรู้สึก
โอเคจะต้องซื้อฮีโร่ใหม่นะนี่พี่คลิปภาพทีหลังแต่ก็เสียงทีวีเข้ารัวๆเลยนะครับ
ก็ตอบยากนะ พี่หนุ่มอ่ะยังจะให้โอกาสเขาได้เจอลูกอีกเพราะว่า
โอ้ตายตายตาย
หรือว่าอะไร
ซื้อฮีโร่ใหม่นะ
เขาอยากเจอลูก
นี่
ต้องการอยู่กับลูก
เดี๋ยวจะตัดตรง จะตัดไปช่วงรีวิวให้นะครับ
เขียนไลน์มาชัดเจน ว่าผมทำหน้าที่แม่ที่ดีอยู่แล้วให้ลูกอยู่กับผม
เอาละครับกลับมาพบกับผมกันเกมเมอร์13เซต หลังจากที่ซื้อแล้วตัดเข้ามาในเกมนะครับ ไม่ได้อัดนานเลย ไม่มีเวลาว่างอัดนะครับ หลังจากซื้อตัวฮีโร่ตัวนั้นมาแล้ว
Don't rush,
มี skill 2กระตุกนิดหน่อยนะ
Figure it out. Don't rush, crush, just let go. Don't need to figure it out.
นะ
Gotta just be honest, I've been in my head.
เดี๋ยว ให้มัน stack โอ เค
Reinforce my walls with all these hypotheticals.
วิ่งไม่ ได้นะครับ กระตุก
When it comes to you, no one really compares. But I'm scared and I'm nervous. I don't wanna get hurt anymore. I don't want nobody else.
นี่ครับ skill
You know that you might as hell.
โอ้
I got ahead of myself, finishing races I never begin. I don't want nobody else.
กระตุกนะฮะ
You know that you feel as hell. I get ahead of myself. Keep on telling myself.
วิ่งมาได้แบบไม่ได้ซื้อนะ
Don't rush,
skill ทาง
crush.
นี่ครับ
Don't need to worry about it.
อันนั้น stack แล้วกด ไม่ทัน
Don't need to figure it out. Don't rush,
เอามา เผื่อใครไม่เห็น
crush, just let go.
โอเค
Don't need to figure it out.
หนึ่ง โอเคให้มันถึง stack ส้ม
Don't rush,
ปึ๊บมันจะกระโดดเข้าไปป่วนนี้นะ
crush, don't worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush,
โอเค
crush,
skill หนึ่งที่กด stack
let go.
แต่นี่ครับ
Don't need to figure it out.
skill 2
Making time, not taking it to clear my doubts.
นี่
Cleared out all the clutter, I'm no longer seeing clouds.
สามารถกระโดดลงก็ได้ อันนี้ ก็ได้
Yeah, you deserve much better.
ทำได้หลายอย่าง
You deserve much better.
skill 2
And I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you want as hell.
ทำจริงเลย
I got ahead of myself, finishing races I never begin.
มันตัวที่เก่งนะ จำ แต่อันนี้อัดอันนี้มา แล้ว
I don't want Nobody else. You know that you're fine as hell.
นี่ก็จะแพ้
I get ahead of myself. Keep on telling myself.
ไม่รู้มันเป็นมุกอะไรหรือเปล่านะ แต่มันก็เริ่มล้าหลังแล้วนะ อัดกลางคืนเพื่อ กลางคืนเขาอัดไม่ได้เกมเลยนะ
Crush, just let go. Don't need to figure it out.
ก็จะ
Don't rush,
นี่ก็จบไปแล้วครับ
crush, don't need to worry about it.
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
Figure it out. Don't rush,
แต่ combo ผม combo ไม่เป็นนะ
crush,
แบบไม่ได้จัดมาเล่นอย่างนี้ครับ
let it go. Don't need to figure it out.
มันไม่กัน
Just let go.
นี่ครับ ผม combo มั่วนะ ไม่ได้เก่งตรงนี้แล้วนะ ไม่ได้เล่นนานด้วย มันคิดว่าเจอทีมก็ดีนะครับหัวเราะ
Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Now don't rush, it's a little
ตอนแรกถ้าเกิด เซตฟาร์มจะเซตนี้ให้นะครับ
crush.
ถ้าเกิดเซต offlane ผมไม่รู้เล่นได้เปล่าแต่ผมจัดไว้งั้นๆแหละนะครับ เสียงไม่ค่อยสดใสเพราะนอนดึกนะ มาแต่นั่งไลฟ์เกมอื่นนะครับ มันก็คล้ายๆแบบถ้าเกิด skin collab เพราะว่าจะเป็นของ Attack on Titan น่าจะ collab กับตัวนี้ได้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นการโหนสลิงของมันเลยเนี่ยของ Attack on Titan นะ แต่ก็ดูไม่ค่อยออกนะว่าตัวอะไรจะ collab กับตัวอะไร นี่นะ ไม่ได้ทำ YouTube นะ intro ผมก็ลบไปแล้วซะด้วยเนี่ย เนี่ยต้องทำอะไรใหม่หมดเลยนะตอนนี้ มัวแต่ทำ TikTok นะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะใส่ซับให้นะนี่ จะออกก่อน ผมได้อัดไว้แล้วแหละ แต่อัดไปตั้งนานแล้วแล้วตอนนั้นผมก็ว่าจะมาทำคลิปรีวิวตอนตัดต่อแต่ก็ลืมนะครับ เป็นคลิปแบบซื้อว่าจะมารีวิวนะนี่ โอ้ภาพแตกๆนะ มันแหลกๆนะช่างมัน มัวแต่ทำ TikTok นะครับเลยไม่ได้ทำ YouTube อีกนะ TikTok ผมจะทำแนวเกี่ยวกับอนิเมะไม่ได้ลงพวกช็อตเด็ดไฮไลท์อะไรผมไม่ได้เล่นเก่งเท่าคนอื่นเขานะ พูดตามก็คน คลิปไม่โหลด ฝากเลยนะอันนี้เพื่อนสั่งให้ทำนะครับ ในคลิปแนวพวกนี้คนมันจะยอดวิวเยอะ ขอฝากช่อง TikTok ผมไว้อ้อมอกอ้อมใจเลยนะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ